สวัสดีจ้า มื้อนี้พามา เดินดงดันป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาพ้อหมากเล็บแมว ก็เลยสินำเสนอ หมากเล็บแมวผลไม้ ป่าของ คนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ พอเข้าป่าเข้าดงจั่งซี้ หน้านี้จะเป็นหน้าเพิ่นสุก แล้วก็เริ่ม ร่วงเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้เห็นเพิ่นสุกเต็มต้นแต่ว่าก็ มีกำลังสุกก็มีจ้ะนี่ ถ้าสุกแล้วเพิ่นจะออกเป็นสีดำๆค่ะมีเม็ดดำๆรสชาติเพิ่นจะออก เปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวหวานแล้วก็ ฝาด <laughs> บางต้นเนาะแล้วแต่ต้นเพิ่นนำจ้ะ เพิ่นจะเปรี้ยวหรือหวานหรือฝาด บางต้นก็เม็ดน้อยบางต้นก็เม็ดใหญ่จ้ะ สำหรับสรรพคุณด้านสมุนไพรเพิ่นก็มีหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เอ้าเดินผ่านอาจจะบ่รู้แต่ว่า โอ้ย ซ้ำสิได้เพิ่นมานี่โอ้ยเพิ่นมีหนาม เพิ่นได้ชื่อว่าเล็บ หมากเล็บแมวก็เพราะว่าเพิ่นมีหนามนี่ล่ะเพิ่นเวลาเพิ่นโดนหนามเพิ่นเกี่ยวแล้วโอ้ยสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องดึง หนังเฮาขึ้นมา <laughs> เจ็บหลายเด้อจ้ะ บ่แม่นเจ็บน้อย เพราะฉะนั้นก็มีทั้งคุณและก็โทษตรงที่ มันเกี่ยวเจ็บนี่แหละจ้ะ <laughs> สำหรับสรรพคุณของเพิ่นในด้านยาเนาะจ้ะเป็นยาเปลือกกับราก เพิ่นเป็นยาแก้โรคเบาหวานได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นยาบำรุงกำลังอย่างดีสำหรับท่านชายที่ สมรรถภาพทางเพศเนาะจ้ะ ลดถอยเพิ่นว่าเอามาบำรุงกำลังวังชาโดยใช้ เปลือกของลำต้นเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ ผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นนำเด้อจ้ะอย่างเช่นว่า เออนางพญาเสือโคร่ง โดไม่รู้ล้มหมากระทืบโลงจั่งซี้จ้ะเอามานำ มาต้มนำกันกะ แก้ปวดเมื่อยนำค่ะแล้วก็เพิ่มพลังกำลังวังชานำจ้ะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นยาซอยบำรุงกำลัง หลังฟื้นไข้เพิ่นว่าเอาไปต้มกิน นอกจากนั้นก็ยังเป็นยาซอยแก้ไอขับเสมหะ หน่วยของเพิ่นนี่จ้ะ เวลาเฮาไอเอามากิน เพิ่นจะมีรสฝาดๆนี่แหละจะแก้ไอขับเสมหะ แล้วก็เป็นยาระบาย เป็นยาอันแก้ปวดท้องโรคกระเพาะ แล้วก็เป็นยารากนี่ใส่มาเป็นยาขับพยาธิได้นำพี่น้องพยาธิตัวกลมเพิ่นว่า เป็นยาขับปัสสาวะ เป็นยาขับระดู เพราะฉะนั้นสตรีมีครรภ์บ่ควรสิรับนำมารับประทานเด้อจ้ะ นอกจากนั้นรากเพิ่นก็ยังเป็นยาซอยสมานแผลฆ่าเชื้อได้นำจ้ะพี่น้อง เป็นยา เอ่อ เป็นยาทาแก้ฝีเนาะเฮ็ดให้ฝีเพิ่นแตกเพิ่นยุบเร็วจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นำเนื้อหาสาระดีๆในสมุนไพรของไทยของเฮาเนาะจ้ะมาฝาก สำหรับพี่น้องที่จะใช้ก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ หรือว่าผู้รู้เนาะจ้ะอย่านำมาใช้เองโดยพลการเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้ะ สวัสดีค่ะ